ก่อนจะชิมอะไรมันต้องล้างคอกันก่อนนี่ นี่พี่มินดูใกล้ๆ โอ้โห ดูความวุ้นเส้นนะความมีข้าวนะ คาดหวังมากกับคำนี้เพื่อนๆ
อ้าว
ดูของดองเลยดูของดอง
นี่ต้องขิงดองต้องขิงดอง
โอ้โห
พริกด้วยพี่
อืม
เนี่ย
อืม ไม่เหรอ อืม เต็มคำ ครับ อืมไหนเตี๋ยเฮ้ยเพื่อน
ทุกอย่างนะคะใส่เข้าไปแล้วนะคะ
มันผักอ้ำอ่ะอืม
เนี่ย
อืม
อ้ายอร่อย
อืมจังจังอืม
เอาอีกเอาอีก
อืม
คำที่สอง
อร่อยจริงอืม
คำโตโต
ดูความเทพ ไส้มันทะลักนะอืม อืมอืม
อืม
คือเหมือนเลย
พี่เอกไม่หยุดแล้วนะคะตอนนี้
อืม
พี่เอกบอกหยุดไม่อยู่
อืม อืมอืม ฮะ
อือหือ
อืม อ่าสวัสดีครับพี่มิน
สวัสดีค่ะ
ครับผมกลับมาพบกันพบกันอีกครั้งเนาะ
ค่ะ
กับรายการเอกมินออนทัวร์มา
ไหน มาออนครัวกันนะคะวันนี้ค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นเมนูอะไรเมนูอีสานไหม
วันนี้เป็นเมนูอีสานนะคะ
ครับ
ค่ะเป็น
นำเสนออะไร
นี่นำเสนอเป็น ไส้กรอกอีสานนะคะ
ไส้กรอกอีสานนี่ฝีมือพี่มินหรือเปล่า
ใช่แล้ว เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เราไปซื้อแมคโครมาเนาะ
ใช่เราไปซื้อที่แมคโครมานะคะนี่
เราอยากกินแบบจุใจจุใจนะครับนี่ดูใกล้ๆเป็นไง
ใช่
เน้นๆเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่เน้นๆเลยวันนี้เป็นที่เราเลือกมาเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ
อ่าไส้กรอกหมูเส้นอ่านี่ครับพี่มิ้นมีขิงดองด้วยใช่ไหม
ใช่มีขิงดองด้วยนะคะนี่สวยงาม
อ่าหมักเองใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้วนะคะเราหมักเองสูตรเราเองนะคะ
สูตรเราเองใช่ไหม ปกติเราไปกินขิงดองมันก็จะเอ้ยไปกินขิงดองว่ะไปกินอะไรนะ
ไส้กรอกอีสาน
เราก็จะได้ขิงดองนิดเดียว
ใช่
ใช่ไหมวันนี้เราก็เลยแบบเน้นๆนะเนื้อๆเลยุเนาะ
จๆไปเลยนะคะ
จุๆไปเลยแล้วก็มีเครื่องเครื่องแอะเครื่องเคียงอะไรบ้างพี่มิ้น
นี่ที่เตรียมไว้ก็จะมี
แตงกวา
ใช่กะหล่ำ
กะหล่ำ
แล้วก็พริก
พริกนะครับนี่เป็นไงเน้นๆเลยเนาะ
ใช่ พริก ใช่แล้วนะคะ
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้ <laughs> อันนี้ที่ว่าหั่นไว้
อ๋อหั่นไว้นะอีกลูกหนึ่งเนาะโอเค
ใช่ใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปไปก่อไฟกันก่อนดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปก่อไฟกัน
โอเคครับผมเดี๋ยวไปก่อไฟกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเตรียมปิ้งกันดีกว่า
ใช่แล้ว
อ่าสวัสดีนะครับเพื่อน
อืม
ๆก็เมื่อกี้พี่มิ้นบอกไปแล้วเนาะว่าเรามีเมนูเด็ดๆไส้กรอกอีสาน
ใช่
แน่นๆแน่นๆไงนี่
นี่แน่นๆเลย
ดูหน้าพี่เอกแมลงวัน นี่แมลงวันทองนะเพื่อนมัน ดอกมะม่วงมันมาดอกมะม่วงนี่
วิตามิน ใหญ่มากจุใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบอันนะเพื่อนๆสิบอันทุกอันเนี่ย
จุใจมาก อันใหญ่มาก
เราไปกินร้านนะไม่ได้อย่างนี้นะพี่มิ้นเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ย เราก็เลยต้องมาซื้อมากินเองไม่ได้ทำเองนะวันนี้พี่เพื่อนๆซื้อมาใช่ไหมซื้อมา
พอดีด้วยความอยากกินเนาะ
อ่าซื้อแมคโครมาเลยแต่เราก็ต้องมาทำเองอยู่ดีอะเนาะ
ใช่
นี่พี่เอกก่อไฟก่อน ก่อเชื้อฟืนก่อน เออก่อเชื้อฟืนก่อนใช้ยางเลยพี่เอกอ่ะ อืม
นี่
ก่อฟืนเลยบ้านๆเลยเนาะเราเนาะ
ใช
นี่
่
ลงไปเลย นี่แหละ
อืม วางกันอย่างนี้เลยนะคะนี่หั่นเรียงสวยงามนะคะ
ใช่ นี่ อันนี้เลยนี่นะ
นี่
สไตล์ บ้านๆเนาะ
ใช่แล้ว
ง่ายไหมพี่มิ้น
ง่ายมากนะคะ
นี่ก็เดี๋ยว รอดูตอนปิ้งดีกว่านี่ไงเตาพี่เอก ยอดวางเลย
สุดยอดความไฮเทคนะคะ
อ่า อะแดปได้ทุกอย่างนะเราเนาะ
ใช่แล้วนะคะ นี่
โอเค นี่ครับไฟเริ่มลุกแล้วพี่พี่มิ้นดู
อืม
สุดท้ายยังไงเราก็ต้องเอามาก่อเองอยู่ดีเนาะนี่ จัดไปเลยนี่เอาให้มันนี่เป็นไง
เนี่ย เตาของเรานี่แบบสุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดเนาะ
ใช่
อ่าครับพี่มิ้นเตาร้อนแล้วเนาะ
ใช่ เตาร้อนแล้วนะคะ
ปิ้งกันดีกว่า
อ่าเรามาปิ้งกัน
ปิ้งปิ้งหรือย่าง
ย่างเหรอ เรียกว่าย่างใช่ไหม
อ่าปิ้งกันดีกว่าเนาะ
อ่า ใช่
นี่ลูกที่หนึ่งเลยครับโอ้ย
วางงี้เลยนะคะ
ไม่ธรรมดา สุดยอดเลยเนาะพี่มิ้นเนาะเรียงสวยๆแถวละห้าพี่มิ้นวางตรงกลางแถวละห้าเอ
โอเค
อวันมีสิบ
นี่มีสิบลูกนะคะ
อ่า
นี่
อ่าขยับไปตรงกลางหน่อยนั่นแหละแค่นั้นเองแล้วเราก็คอยพลิกเนาะ
ใช่
กิ้งหรือพลิก
กิ้ง น่าจะกิ้งซะมากกว่า
อ่า
ใช่ไหม คอยพลิกพลิกกิ้งกิ้งนั่นแหละ
สุดยอดอะสุดยอดโหพี่มิ้นมันน่ากินมาก
ใช่ไหม เนี่ย คือแบบคำโตมาก คำคำมันคำโตมากๆเลย
เหรอแล้วพี่มิ้นจะกินทั้งคำอย่างนี้เลยใช่ไหม
เราต้องกัด
กัดเลยใช่ไหมร้อนๆเลยนะ
กัด โอ้ย
โชว์นะ
ไม่ไหว ถ้าเราร้อนนี่ไม่ไหว เราต้องหั่น
อ่า
เดี๋ยวให้พี่เอกหั่นให้ดีกว่า
นี่อ่ะสุดยอดยอดไหมพี่มิ้น
สุดยอดนะคะ
อือ
เนี่ย สวยๆเลย แบบเน้นๆเต็มคำนะคะเต็มคำ
โอ้โหสุดยอดเนาะ
ใช่
อ่าพี่มิ้นมาครับ กลับแล้วใช่ไหม
อ่า ใช่กลับหน่อย
อ่าขอดูหน่อย
แป๊บเดียวเองอ่ะคือแบบสีเหลือง
โอ้โห กล้องเข้าใกล้ไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวกล้องไหม้
สีเหลืองสวยมาก
โอ้โหน่ากินว่ะพี่มิ้น
ใช่ดูสิ
อื
โห
อ รอบนี้เป็นไส้กรอกเป็นเส้นใช่ไหม
ใช่วุ้นเส้นไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ
รอบหน้าต้องเป็นไส้กรอกอะไรฮะ
ไส้กรอกเอ่ม
จริงพี่เอกอยากกินแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
เราดูไม่เป็นเนาะ
ก็ข้างห่อมันก็ไม่ได้เขียนเผ็ดเปรี้ยวเนาะ
ใช่ข้างห่อมันก็ไม่ได้บอกว่าเปรี้ยวหรือเผ็ดอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็นวุ้นเส้นเราก็เลยลองเอาอันนี้มาทานก่อน ดูว่ามันจะอร่อยไหมเนี่ยใช่ปะ
ใช่
โห ทางนี้ไฟมันแดงเนาะ ดูสิ
โอเค
สีสวยมาก เนี่ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกลับอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่
เนี่ยสวย
สวยมันก็ต้องค่อยๆปิ้งไฟอ่อนๆอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆเนาะพี่มิ้นเนาะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
ปิ้งไฟแรงก็ไหม้อะสิใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องค่อยๆปิ้งไปเรื่อยเนาะ ของอร่อยต้องใจเย็นๆใช่ไหม
ใช่ของอร่อยต้องใจเย็นแล้วจะได้ทานของอร่อยกันนะคะ เนี่ย
ยอดวันนี้ไม่กินข้าวนะเราอะ
วันนี้เรา
ขอเป็นคนอีสานหนึ่งวัน
ใช่ เราเต็มที่กับอันนี้มาก เดี๋ยวจะต้องกินอันนี้กัน
คนละห้าชิ้นนะเพื่อนๆวันเนี้ย กินแทนข้าวกันเลยทีเดียว
น่าอร่อยมาก
ใช่เนี่ยแหละเนาะช่องเอกมินออนครัวต้องมีอะไรมาเด็ดๆโอ้ยแสบตาฟันเข้าตาพี่เอก โอ้โหพี่มิ้นสุดยอดเลยอะ
สีสวยมาก
น่ากินจริง
ใช่
ๆน่ากินทั้งคนทำนะทั้งคน
สุด
อ่าทั้งไส้กรอกอีสาน
ๆเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
สีได้เลยอะ
มันแบบ หอมมาก
นี่ถ้าไปซื้อเขาถ้าเสียบไม้เนี่ยพี่มิ้นก็ไม้ใหญ่ๆไม้หนึ่งนี่ก็น่าสองลูกเนาะ
ใช่
ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ
อันอันนี้ก็คงแบบ ไม้ละสิบบาทปะ
ไม่ได้ สิบสิบบาทสิบห้าบาทอะ
น่าจะเออนั่นแหละไม้ละสิบบาทสิบห้าบาท
เนาะ ลูกนึงเนี่ยสิบบาทสิบห้าบาทอะซื้อเขาเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ได้กินแบบจุๆเลยนะคะ
แต่ถ้าลูกเล็กๆนี่น่าจะ แพงกว่า เพราะว่าลูกเล็กๆเนาะเขาปั้นไงใช่ไหมอันนี้มันแน่นๆ
อืม ใช่ เนี่ยโอ้โหพี่เอกดูสิ ดูสิโอ้โห
สีสุดยอดอะ
เนี่ยอย่างสวยอ่ะ มัน เหมือนมันจะแตกเนาะป๊อกป๊อก
ธรรมดาเนาะ
ใช่
ไส้กรอก ถ้าเป็นลูกๆกลมๆเขาปิ้งยังแตกเลย
อืมเขาจะเอาไม้ไม้จิ้มเนาะ
อ่า
ใช่ไหมไม้จิ้ม
โหพี่มิ้น ไส้กรอกร้อนอ่ะเดี๋ยวไส้กรอกร้อนอ่ะ
ไส้กรอกร้อน
กลัวไส้กรอกไหมโอ้ยเมื่อกี้ว่าจะหั่นผักนะเพื่อนเดี๋ยวขอกลับก่อนใช่ไหม
ใช่
มันจะไหม้ไหมเนี่ย
จะไหม้ไฟมันลุกแรงอะเนาะ
ไฟมันแรงไฟมันแรง
ดูสิ โอ้โห ยอดยอด
ยอดนะ ได้ไหมเนี่ยพี่มิ้น กิ้งก่อนกิ้ง เราใส่กิ้งเอาดีกว่ากิ้งนี่อ่า
โอ้
เนี่ยกิ้งเอาดีกว่า
ดูสิดูสิดูสิสิ สุด
ไฟมันแรงไปเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี่ก่อนนี่เราเลื่อนได้ไฟมันแรงอะ มาหั่นผักกันดีกว่าเพื่อนๆนี่ผักก็เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ผักที่มิ้นหั่นอะไรไว้แล้วบ้าง
กะหล่ำ
พี่มิ้นแอบหั่นกระหล่ำไว้แล้วรอไม่ไหว
ใช่กะหล่ำที่มันเหลือ
นี่ ใส่ไม่ต้องนี่เลยหั่นหั่นแตงเลยเนาะ
อืมไม่ต้อง ใช่ค่ะ
หั่นแตงเลยดีกว่า กินเป็นคำๆนะเพื่อนๆอันนี้หัวแล้วไม่เอานี่ เลย ฝีมือไหมพี่เอกหั่นแตง
ฝีมือมาก
พี่เอกนี่เด็กร้านอาหารเก่า
เนี่ยสุดยอดอ่ะพ่อครัวพ่อครัวเขาเรียกว่าอะไรนะ พ่อครัวเดิมนะคะ
พ่อครัวเดิม
ใช่พ่อครัวเดิม
พ่อครัวเดิมดูไม่เท่เลยพ่อครัวเดิม
เอ้า เขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่ เอา เอาเป็นแค่อดีตเด็กร้านอาหารเก่าก็พอพี่มิ้น
อ๋อ
อ่า
อดีต อดีต
จะดูเท่กว่าพ่อครัวเดิมอีกนะ
อ๋อพี่วินก็คิดว่าน่าจะได้แล้ว
แค่นี้พอละเดี๋ยวเผื่อกินไม่หมด
พี่เอกพี่เอกดูดูดูไฟลุก
อุ้ยเดี๋ยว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  ไฟลุกเดี๋ยวกิ้งนี้นี่กิ้งนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหไม่อันนี้ไม่
ไฟมันแรง
ไฟลุก เปลี่ยนลูกเลยเรา ใช่ไหม เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกไปก่อน เอานี้ออกมาอย่างนี้อันนี้ออกมาอย่างนี้เราพี่มีเนาะ
ใช่
เอาลูกที่มันไม่เอาไว้อย่างนี้ ลูกที่อันนี้เอาไว้ไกลๆหน่อย ไฟมันแรง
ที่ไฟมันแรงไปหน่อยนะคะเพื่อน
ถ่านนี่เหมือนมันจะไม่แรงนะพี่มิ้น แต่พอมันร้อนแล้วอุ่นโอ้โหแรงดีจัง
ๆใช่
โอ้โหโอ้ย เกือบไม่ได้กิน
จริงจริง
<laughs> อ่ะอันนี้ แยกไว้ก่อน ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะมาหั่นผักต่อ <laughs> นี่แล้วก็พริกนี่พริกเรากินหมดนี่เลย
นี่
นี่
พริกนะคะ
นี่ แตงกวาเหลือไว้หน่อย แค่นี้พอนี่พริก
อืม
เน้นเลยเราอะเนาะ
ใช่เน้นๆเลย
นี่ แตงกวาเป็นลูกเหลือไว้ก่อนใช่ไหมเผื่อกินไม่หมด
ใช่ค่ะ
เราได้ไปกินอย่างอื่นต่อนี่ อันนี้ก็เป็นขึ้นไปขึ้นช่ายเก่าๆนะมันจะเหลืองหน่อยๆนี่อยู่ในตู้เย็น ก็เลยเอามาแอมด้วยเลยเนาะ
ใช่
นี่ จัดให้สวยอันนี้ไม่ต้องหั่นก็ได้มั้ง
หั่นไหมหรือว่าไม่ต้องก็ได้
ยังไม่หั่นดีกว่ายังไม่หั่นดีกว่าเพราะว่านี่พี่มิ้นหั่นไปแล้ว
มันมีเหลืออยู่นี่
ใช่นี่ นี่พี่เอกเอาจัดสวยๆหน่อยนี่เนี่ยพี่มิ้น
เนี่ยโหน่าทานขึ้นมาทันทีเชียว
โอ้โหเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวขิงดองเน้นๆนะ หอมพี่มิ้นดองเองนี่อันนี้ดูผัก ไง ไง
สุดยอด
โอ้โหเนี่ยทำกินเองมันต้องอย่างเงี้ยพี่มิ้น
แค่ ใช่แค่ผักก็แบบหืมจุใจแล้ว
ดูหน้าพี่เอกเลย ถ้าอย่างนี้ จวดระหว่างรอจวดกันดีกว่าเพื่อนจวดอีกแล้วครับพี่เอก
เนี่ย ชื่นใจ
โอ้ย นี่อ่ะเป็นไงเป็นไงพี่มิ้นน่ากินไหม
น่ากินมากนะคะ
อ่าเดี๋ยวลูกไหนใกล้ไหมเดี๋ยวเอาเก็บไว้ข้างในก่อน เนี่ย
เนี่ย
นี่โอ้โห กล้องเข้าใกล้ไม่ได้นะเพื่อนเสียดายมากเลยเดี๋ยวกล้องไหม้
มันร้อนมันร้อนมาก
นี่ ยอด โอ้โห ของเขาเลยนะพี่มิ้น
สุดยอดโห
นี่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  นี่นี่นี่ กล้องเข้าใกล้ไม่ได้ยกมาให้กล้องดู
สี สีสวยมาก น่าทานมากนะคะเพื่อนๆโอ้ยขนาดพี่มิ้นนั่งอยู่ตรงนี้นี่
เขาเนี่ยโอ้โหดู
ร้อนมาก
นี่อันนี้ไหม้ไปหน่อยแล้วแต่ไม่ถึงกับไหม้หรอก ใช่ไหม
ใช่
เผลอหั่นผักแป๊บเดียวเรียบร้อยเลย อ่ะเดี๋ยวรอรอกินเลยดีกว่าเพื่อนๆ
รอทานเลย
เดี๋ยว อ่า แทบไม่ทันอ่ะพี่มิ้น
เนี่ย ดูสิ <laughs> ไฟลุกมากเลยอ่ะ พี่เอกบอกแทบไม่ทันเลย
ต้องเลื่อนหนีอ่ะ น้ำมันมันหยดใส่ด้วยเนาะจริงๆนี่พี่เอกว่าสุกแล้วล่ะ
ใช่
พี่มิ้นว่าสุกไหม
สุกแล้วล่ะ
ใช่ไหม
ใช่นี่ไฟมันแดงมาก
แต่แต่เราอยากอยากให้เหลืองๆหน่อยใช่ไหม
อืม
จริงๆก็สุกกินได้แล้วล่ะพี่มิ้นว่าไหม
ใช่ ก็ได้แล้วนะ
ใช่ไหม
โอ้ยแสบตามาก
แสบตาเนาะ
ใช่
จริงๆก็สุกแล้วล่ะพี่เอกว่า ได้แหละไงดูดูดูแตกไหม
อู้แตกแล้วเนี่ย
ดูแตกไหม มา
โอ้โห
โอ้ยร้อน
มันร้อนนะเนาะ
มันดูไส้ทะลักเนี่ย
ไส้กรอกไส้ทะลัก
ไส้ทะลัก
ดูดิพี่เอกอันนั้นแตกอีกแล้วน่ะเออนั่นน่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ ตรงที่พี่เอกขี้มาแตกแล้ว
อ๋อเนี่ยนะโอ้โหนี่นี่ดูดูรอยแตก
ใช่
มันสุกแล้วล่ะมันเป็นวุ้นเส้นเนาะ
อืม
หมูมีหน่อยเดียวเองมั้งนะหมูน่าจะสุกแล้วล่ะ
ใช่
เอาไงดีพี่มิ้นว่า
เอาขึ้นไหม
สุกพี่มิ้นว่าสุกไหม
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกไหม
สุก เอาขึ้นเตาไหม
ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นเลยเพราะไม่นั้นเดี๋ยวไหม้แน่ใช่ไหมเพราะไฟมันแดงมาก
เนาะ โอเค มาพี่มิ้นพี่เอาขึ้นก่อนเลยนะ
ค่ะ
เหลืองแล้วได้ที่แล้วนี่ดูดูใกล้นี่ไม่ไหวแล้วร้อนจัดนี่ดู โอ้ยร้อน นี่พี่มิ้นว่าเป็นไง
โหมัน สุดๆอ้อยร้อน
สุดๆโอ้ย ร้อนอะไรนะไปหน่อยเดี๋ยวกล้องไหม้นะพี่มิ้นนะ นี่
โอ้ โห พอไหมนะพี่เอก
โอ้โหนี่ดู
สุดยอด
นี่น่ากินไหมมิ้นดูใกล้
สุดๆเนี่ย สุดๆโอ้โหมันน่าทานมากนะคะเพื่อนๆดูสิ
อดใจไม่ไหวดูหน้าพี่เอกเนี่ย
โอ้โห มันร้อนมาก
ตัดไปหั่นกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
มาเลยเพื่อนๆนี่ขึ้นเตาเรียบร้อยแล้วเนาะนี่พี่เอกใช้มือหยิบเลยกันเนาะ
ค่ะ
อุ้ยร้อนพี่มิ้น หั่นเลยนะ
หั่นเลยค่ะ
นี่หั่นเลย จานไม่น่าจะพอใส่เดี๋ยวแบ่งงี้ดีกว่า โอ้ยร้อนพี่มิ้นร้อนไหม
ร้อน พี่มินยืนข้างเตาก็เลยร้อน
นี่นี่เราแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งหั่นอย่างนี้นี่
นี่
หั่นอย่างนี้ดีหรืออย่างนี้ดีสวยๆสวยๆอย่างนี้ดีกว่า
สวยๆก็ได้ ใช่
โหไม่สวยเลยพี่มิ้น
มันแตกร้อน
โอ้ยมันร้อน โอ้ย โอ้โห
โอ้
นี่แหละคำโตๆนี่นะเนาะพี่มิ้นเนาะนี่
ใช่ค่ะเนี่ย
ต้องไวๆ โอ้ย
มืออย่างร้อนใช่ไหม
นี่อย่างร้อนเพื่อนๆนี่ หั่นทักสองลูกเนาะกับสี่ลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โหร้อนมากร้อนเลยอะพี่มิ้น มาหั่นใหม่เนาะนี่ นี่ต้องหั่นไวๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก ฮึบ
เพิ่งเอาขึ้นจากเตาด้วยอะร้อนๆเลย
ฮึบ ใช่ โอ้เสียดายหั่นแตกพี่มิ้น มีดต้องคมมากใช่ไหม
ใช่
นี่มีดไม่ค่อยคมไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรโอเค
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งพี่มิ้น
พอแล้ว
หั่นแค่นี้พอก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่หั่นแค่นี้พอก่อน
อืม
นี่พี่จัดหน่อยนี่ เน้นๆเลยเนาะ
เนี่ยเน้นๆนะคะเนี่ยขิงก็เน้นๆนะคะเนี่ย
โอ้โหพี่มิ้นสุดยอดเลย พี่มิ้นก็รับหน้าที่ชิมก่อนเลยใช่ไหม
ได้เลยนะคะ
โอเค
มา ชิ้นนี้ก็ได้ชิ้นน้อยๆนี
ไหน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 น้อยระวังร้อนนะพี่มิ้นเป่าก่อนนะ
่ นี่
ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงด้วย
เฮ้ยแต่มันหอมเลย
อืม
หอมดิ
ใช่
ร้อนร้อนร้อน อืม อ๋อร้อน ได้ได้ วุ้นเส้นไส้กรอกวุ้นเส้นจริงพี่เอกอร่อย
อืม
อร่อยอร่อย อืม
ขิงดองด้วยนะ
ต้องกับขิงนะคะ
อ่ามันต้องคู่กับขิง
อืม
อือหือไงขิงดองหมักเองพริกด้วยไหน
อืม พริกด้วย อืม อร่อยขึ้นอีกเยอะเลย รสชาติมันไม่จัดจ้านนะคะ
อ่า
เพราะมันเป็น ไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะมันเลยไม่จัด
ครับผม ดูสีหน้าพี่มิ้นสุดยอด
บ่งบอกถึงความอร่อยมาก
เป็นไงเด็ดไหม
เด็ด
คุ้มค่านะที่ทำกินเองเนี่ยเนาะ
ใช่
สุดยอดจริง
อร่อย ซื้อซื้อทานได้เลยอ่ะเนี่ย
ๆเนาะ
ใช่
ซื้อมาปิ้งเองเนาะหาซื้อผักซื้ออะไรมาเนาะจุจุใจอย่างนี้เลยนะ
ใช่ อร่อยเดี๋ยวให้พี่เอกชิม
ได้ครับ
ว่าพี่เอกจะ รสรู้สึกแบบ อร่อยไหมอย่างที่พี่มิ้นรู้สึกนะคะ อ่าถึงพระพี่เอกแล้วนะคะ
มาครับเพื่อนๆพี่เอกถือส้อมรอเรียบร้อยแล้วนะก่อนอื่นเลยตามสเต็ปพี่เอกก่อนจะชิมอะไรมันต้องล้างคอกันก่อนนี่
อ่า อึ๊บอึ๊บ
นี่พี่มิ้นดูใกล้ๆ โอ้โห ดูความวุ้นเส้นนะความมีข้าวนะ คาดหวังมากกับคำนี้เพื่อนๆ
อ๋ออ้ำ
อื้อหือ ดูดองเลยดูดอง
นี่ต้องขิงดองต้องขิงดอง
โอ้โห
พริกด้วยพี่เอก
อืม
เนี่ย
อืม ไม่เหรอ อืม เต็มคำ ครับ อืมไหนเตี๋ยเฮ้ยเพื่อน
ทุกอย่างนะคะใส่เข้าไปแล้วนะคะ
มันผักอ้ำอ่ะอืม
เนี่ย
อืม
อ้ายอร่อย
อืมจังยังเห็นไหม
เอาอีกเอาอีก
อืม
คำที่สองคำโตโต
อร่อยจริง อืมเดี๋ยวดูความเทียม ไส้มันทะลักนะอืม อื
อืม
มอืม คือเหมือนเลย
พี่เอกไม่หยุดแล้วนะคะตอนนี้
อืม
พี่เอกบอกหยุดไม่อยู่
อืม อืมอืม ฮะ
อื้อหือ
อื้อหือ กินไส้กรอกอีสานเพื่อนไม่เคยได้กินขิงดองจุๆแบบนี้
นี่
อืม
เนี่ย
อื้อหือ
คำโตๆเลย เป็นไงเป็นไง
โอ้โห ซื้อทานได้เพื่อนๆ อันนี้บอกเลย ไม่ธรรมดา
เนี่ย สุด
เต็มเต็มคำกัดแบบ เคี้ยวนี่แบบ อื้อหือเนี่ยพี่เอกกับพี่มิ้นกินแทนข้าวเพื่อนวันเนี้ย
ๆอืม
ใช่ปะ
ใช่
เนี่ยแล้วขิงดองเนี่ยหมักเองนะหรือจะไปซื้อก็ได้ ได้กินเยอะๆดีเพราะปกติเรากินใช่ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยใส่มาให้เราหน่อยเดียวเองพอมันน้อยพอใส่มาให้เราหน่อยเดียวพอมันน้อยใช่ไหมเราก็กินมันไม่ได้อรรถรสไงถ้ากินอย่างวันเนี้ยพี่เอกกินอ่ะบึบ บึบ บึบโอ้โหอย่างนี้เลยเพื่อน
มันเต็มคำไงใช่ไหม
เมนูนี้ผ่านมากผ่านเลยอะ
อืมใช่
เมนูบ้านๆที่มันไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆไป
มันสุด
เนี่ย เดี๋ยวพี่เอกกับพี่มิ้นขอตัวไปกินกันก่อนดีกว่า เนาะโอ้โหไม่ไหวแล้วพี่เอกจะหยุดไม่ได้ ไป เดี๋ยวพี่เอกพี่มิ้นขอตัวไปกินกันก่อนเนาะ
ๆใช่ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้เราสองคนเอกมินออนทัวร์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่มิ้นเนาะ
ใช่แล้วนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปของเราสองคนจบก็คอมเมนต์ใช่ไหมมิ้นฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์
ค่ะ ค่ะ กดแชร์กดติดตามไว้
อ่ากด sub กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะ
อ่า ใช่แล้วนะคะ
ครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสองคนสำหรับคลิปหน้า เราสองคนจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไร ก็รอติดตามมาได้เลยครับสำหรับวันนี้
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย